สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้จะนำมาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มาให้ดูเป็นพิมพ์ใหญ่ ชายจีวรหนานะครับเออ อันนี้มาเปิดดูกันนะครับว่าพระเป็นยังไงนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ มันกรอบแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อยู่ใน แบบนี้เลย สวยนะครับ แล้ว เลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะครับ เลี่ยมหนานะ ไม่เคยเห็นเลี่ยมแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าพระแท้ เป็นยังไงนะครับ เนื้อมวลสารเป็นยังไงนะครับ พระแท้นะครับ พระ ผงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระแท้ แท้ไม่ใช่ดูที่พิมพ์ทรงนะครับ ต้องดูที่เนื้อพระนะครับ เนื้อพระความเก่าของเนื้อพระนะครับ นี่เลยนะครับ ก็มาให้ดูกันนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ซูมนะครับ แต่เข้ามาใกล้ๆนะครับเนี่ยไหม ดูนะครับ ดู พุทธศิลป์ของท่านก่อนนะครับ เป็นภาพพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วจะมีชายจีวรนะครับเนี่ย จะมีชายจีวรที่นี่ เหมือนกับว่าบางนะ แต่มันมีนะ อันนี้นี่นี่นี่ เนี่ยผมเห็นหลายองค์นะครับ เป็นแบบนี้นะ ที่มีตำหนิที่นี่นะ นี่ติ่ง ติ่งตัวนี้นะ น่าจะเป็น ตำหนิในบล็อก บล็อกนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะ มันมีหลายองค์เป็นแบบนี้นะ ก็แปลว่าต้อง มาจากบล็อกนะครับ ไม่ใช่เนื้อเกินขึ้นมาอะไรนะครับ เนี่ย ไม่มีเส้น นิสีนานะครับ เนี่ย ไม่มีเส้นนิสีนานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่าเนื้อหาท่านเป็นยังไง เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นพระยุคปลายของวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นเป็นสายวัดนะครับ แต่ แต่ช่างที่แกะแม่พิมพ์นะครับ เป็นช่างวังหลวงนะครับ เป็นหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะของท่านนะครับ เป็น พิมพ์สุโขทัยนะครับ เนี่ย หน้านี่จะเหมือนข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็ ของวิของหลวงวิจารณ์เจรไนยจะมีอันนี้นะครับ ไหลนี่จะเป็น เนื้อจะหายไปนะ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวจะมาซูมให้ดูอีกนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้ยังไม่ได้ซูมนะครับ เนี่ย เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น เนื้อปูนหินภูเขาผสมกับเนื้อกล้วยข้าวสุก แล้วก็มวลสารเอ่อผงพุทธคุณทั้งห้าของ สมเด็จท่านนะครับ เนี่ย แล้วก็ผสมด้วย เนื้อกล้วยข้าวสุก น้ำมันตังอิ๋วนะครับน้ำมันตังอิ๋วน้ำอ้อยเคี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยไม่มีใครรู้ มวลสารที่แท้จริงที่สมเด็จปู่ท่าน เอาไปใส่ในพระสมเด็จของท่านนะครับ นี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังก็พุทธคุณก็ทุกด้านนะครับทุกด้านนะครับ ทั่วจักรวาลนะครับที่เขา เอ่ยกันมานะครับแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่า บางท่านก็จับพลังไม่ได้นะครับแม้แต่ผมจับพลังได้ก็ ยังไม่รู้ว่า พุทธคุณท่านเด่นด้านไหนนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ผมจับพลังได้ก็ ขั้นที่ขนลุกเท่านั้นนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าพลังเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหาท่านเป็นยังไงเป็นพระยุคปลายนะครับพระยุคปลายของวัดระฆังนะครับพระยุคปลายของวัดระฆังเลย มันทำไมไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวกันนะครับ ได้ไหมเนี่ย อะไรวะ ท่านไม่อยากให้เห็นเลยครับ อ๋อ โอเค ได้แล้ว นี่ครับมวลสารของท่านนะครับเป็นเนื้อเหมือนกับว่าเนื้อเน่าอะไรประมาณนี้แหละครับ นุ่ม เห็นไหมองค์ท่านนะครับองค์พระของท่านเป็นแคลไซต์หมดแล้วนะครับเห็นไหม นั่นแหละเม็ดเม็ดเม็ดนั่นแหละเป็นแคลไซต์เม็ดขาวๆนะ เนี่ยไหม แล้วเป็นเงาเงาแบบนี้นะครับเป็น เนื้อปูนเปลือกหอยจะเงาเงาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะแตกแบบนี้นะครับเนี่ย นี่เลยนะครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กเล็กแบบนี้ เป็นไปได้ที่จะเป็นมีส่วนผสมของเนื้อปูนหินภูเขาด้วยนะเนี่ย แล้วจะเป็นพระยุคกลางนะ เนี่ย เป็นหลวงวิจารณ์เจริญในน่าจะเป็นพระยุคปลายนะหลังจากปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนื้อท่านจะแตกลายลายสังโครกลายงาอะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยไหมครับสวยไหม เนื้อมวลสารท่านต้อง เรามาดูพระผงนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เก่าต้องดูที่มวลสารนะครับพระแท้ต้องดูที่มวลสารว่าเก่าไหมมีแคลเซียมคาร์บอเนตมีแคลไซต์อะไร เม็ดมวลสารท่านเก่าไปนะครับไม่ใช่ว่า จะเห็นเป็นเม็ดเป็นสีแล้วเป็น <laughs> วัดระฆังแบบนั้นไม่ใช่นะครับ นี่น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเหล็กไหลนะครับนี่ดำๆเนี่ย ไม่งั้นก็น้ำมันตังอิ๋วหรือน้ำอ้อยเคี่ยวเข้าไปลงไปอยู่ในหลุมนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย สวยนะ พระสมบูรณ์นะครับพระสมบูรณ์ไม่รู้ว่าผ่านการใช้ไหมเนี่ย เนี่ย ไม่น่าจะผ่านการใช้นะเพราะว่าพระสวยมาก เนี่ย นุ่มไหม ซุ้มนะครับ โอ้โห ให้ดูเนื้อหานะครับเนื้อมวลหามวลสารเป็นยังไงนะครับเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังเป็นเป็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะโอ้โหนี่นี่นี่ขาวๆนี่เห็นไหมครับ นี่ ผงพุทธคุณท่านหรือว่าเม็ดพระธาตุเสด็จนะเนี่ย เนี่ยขาวๆนะเห็นไหม ผลิตขึ้นมาใหม่นะแต่ว่าติดกับอยู่ในเนื้อพระนะเห็นไหม เนี่ยลองลองเคาะดูว่า จะหล่นไหม ไม่หล่นนะเห็นไหมครับติดอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ เหมือนกับว่าเม็ดพระธาตุท่านเสด็จขึ้นมาประมาณนี้แหละเห็นไหมสวยนะไม่แปลกนะ แปลว่าท่านจะ เฮ้ย แปลงรูปได้นะ แปลกมาก เห็นไหมเนื้อหามวลสารต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพระยุคปลายแล้วแหละอันนี้เนี่ยเป็นพระยุคปลายนะครับ เห็นไหมครับมวลสารท่านจะไม่มีเยอะเท่าไหร่นะยุคปลายนะ แต่ก็มีอยู่นะครับเห็นไหมสี สีเขียวในในในเม็ดเขียวดำดำ เงาเงาฟ้าฟ้าเม็ดอะไรนะ เหมือนกับพระยุคต้นกับยุคกลางนะครับ เนี่ยพระยุคกลางนี่จะมี มวลสารเยอะมากพระยุคกลางนะครับที่เพราะว่ามีส่วนผสมของ พระกำแพงนะครับ ที่เม็ดซุ้มกอเม็ดอะไรนะ ขึ้นมา แต่พระยุคปลายนี่จะเป็นมวลสารของ ของพุทธคุณของท่านเลยนะครับ เนี่ย ผมก็ให้ดูช้าๆนะครับให้ดูนะครับเห็นไหมเม็ดมวลสารแคลไซต์นะครับเป็นแคลไซต์ขึ้นมาแล้ว เกาะผลึกเป็นแคลไซต์แล้วนะครับไม่ใช่แคลเซียมแกลบอเนตนะครับ ผมอธิบายหลายคลิปนะครับว่าแคลไซต์กับแคลเซียมแกลบอเนตมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันเดียวกันแต่ว่ามันจะแข็งตัวนะครับแคลไซต์จะเป็นแคลเซียมแกลบอเนตที่แข็งตัวแล้วนะครับ แล้วแต่อายุนะครับแล้วแต่อายุนะถ้าอายุ แคลเซียมแกลบอเนตผลิตออกมาแล้วก็ ถ้ามันแข็งตัวก็เพราะว่าอายุมันยาวกว่าอันอื่นนะครับ นี่นะครับ โอ้โหเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่มันเป็นแคลไซต์นะครับนี่ตรงกลางมือเลยเนี่ย ตรงกลางท้องเลยเนี่ยเป็นแคลไซต์นะครับ ที่แคลเซียมคาร์บอเนตแข็งตัวแล้วนี่นี่นี่ นี่มันจะจะมีติ่งตัวนี้นะมันผมก็ไม่รู้นะครับเป็นพิมพ์อะไรนะ จะมีติ่งตัวนี้นะผมมีสี่ห้าองค์นี่แหละเป็นแบบนี้นะมันจะมีติ่งเห็นติ่งอยู่นี่ตัวนี้นี่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวกลางเนี่ยอันนี้เป็นชายจีวรอันนี้จะเป็นติ่งเหมือนกับชายจีวรลงมาอีกอันหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่นะครับเนี่ย จะมีเหล็กไหลนะครับจะมีเหล็กไหลเนี่ย ดำๆเงาเงาอะไรประมาณนั้นเป็นเหล็กไหลนะครับเม็ดเล็กๆนะอันนี้เราดูด้านข้างไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ มันเลี่ยมยังไงผมก็ยังไม่รู้นะ เหมือนกับเลี่ยม นานแล้วนะสมัยเก่านะ เพราะว่าสมัยนี้เขาไม่เลี่ยมแบบนี้แล้ว เห็นไหมครับด้านหลังนะเนี่ย รูอะไรประมาณนี้นะเห็นไหม เงาวับวับวับแบบนี้นะครับนี่แหละครับเป็นพระแท้เลยนะครับถ้าท่านเห็นแบบนี้ไม่ใช่พระใหม่นะเห็นไหมพระนี่แกร่นนะด้านหลังนะ เห็นเนื้อเหมือนว่าเนื้อนุ่มนะแต่ว่ามันแกร่นนะครับเอามาเคาะกันนี่ดังแต๊กแต๊ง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 เลยนะ นี่ครับอันนี้มวลสารคงจะหลุดไปนะเห็นไหมเนี่ย นี่เลยนะครับ เห็นไหมเนื้อสมเด็จวัดระฆังต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เลย โอ้โหเห็นไหมเนื้อเนื้อปูนปวกหอยนะเนี่ยเป็นแบบนี้นะเนื้อปูนปวกหอยนะ เนื้อปูนปวกหอยกับเนื้อปูนหินภูเขาไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเลย เนี่ยเนื้อปูนปวกหอยจะเป็นเงาวับวับวับแบบนี้นะ พระสมเด็จวัดระฆังผมก็ไม่ต้องบอกให้ใครไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเพราะว่าทุกๆคนก็คงจะรู้ดีนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะพุทธคุณ เป็นด้านไหนแล้วก็ เอ่อพิมพ์อะไรบางคนก็จะหาพิมพ์แบบที่ว่า พวกเซียนเล่นกันนะครับแต่สำหรับผมนะครับ ทุกพิมพ์นะครับดีที่สุด เพราะว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์สมเด็จปู่ท่านได้ปลูกเสกนะครับ ท่านก็จะหาแต่พิมพ์แบบที่ว่า ไปขายเขาได้นะครับไม่รู้ว่าศรัทธาจริงไหมท่าน อยากจะได้พระสมเด็จแต่ว่าอยากจะได้เอาไปขายนะครับ ไม่ได้เอามาขึ้นคอนะครับส่วนมากนะผมก็ งงเลยนะครับ เล่นพระอยากเล่นเอาไปขายนะครับ ผมเล่นมาเก็บตลอดนะครับเก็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 บตอนนี้เยอะมากเลย แล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับถ้าใครอยากจะได้ก็ ก็ก็ติดต่อผ่าน ผ่านบ้านเขียวเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาเอาลิงก์ลิงก์เลยนะครับลิงก์ไว้อยู่ในคอมเมนต์นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาต้องคุยกัน ในบ้านเขียวนะครับ จับต้องได้นะครับจับต้องได้ นี่นะครับ บางองค์ก็แพงนะครับผมขายหลักล้านนะครับบางองค์นะ แต่บางองค์ก็คุยกันได้หลักพันนะครับสบายนะครับ ผมก็ เก็บเอาไว้แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาเห็นคลิปของผมนะครับ แล้วก็ผ่านมาเจอคลิปของผมแล้วก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ให้กด ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพิ่ม คนกดติดตามให้ขึ้นให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็แล้วก็ จะมาดูคลิปอีก เอ่อ ต่อมาก็ดูได้ง่ายนะครับกดเข้าไปดูก็เรียบร้อยนะครับไม่ต้องมาหานะครับ เนี่ยบางทีก็จะหาไม่เจอนะครับ พระเอ่อพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ตอนนี้นะครับพระแท้นะครับมีเยอะอยู่นะครับไม่ใช่มีน้อยนะครับมีเยอะแต่ก็ เห็นนะครับคนจีนเข้ามาซื้อเยอะมากเลยนะครับเขาก็เก็บไปไปไว้ที่บ้านเขานะครับ ประเทศเขาแล้วคนไทยเดี๋ยวก็ไม่มีนะครับ ตื่นไวๆด้วยนะครับไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีสงครามอะไรจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดีที่สุดก็ต้องมีพระ เอามาไว้ครอบครองนะครับ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จที่สมเด็จปู่วัดระฆังนะครับสร้างนะครับวัดไหนก็ดีหมดนะครับ ก็มาขึ้นคอนะครับก็ ป้องกันภัยนะครับ รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับเห็นไหมดำๆเงาๆนะเห็นไหม นี่เม็ดดำๆเงาๆนี่เหล็กไหลนะครับแม่เหล็กดูดติดแน่นอนพระองค์นี้นะครับ ก็ผมก็ แนะนำนะครับต้องถ้าตอนนี้ก็จับต้องได้นะครับพระ หลักร้อยหลักพันอยู่นะครับก็ ลองนะครับลองไปหาดูนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับผมแบ่งปันให้ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเชื่อผมว่าเป็นพระแท้นะครับแต่ก็เชื่อได้นะครับเราไป ไปตรวจสอบเลยก็ได้นะครับตรวจสอบสายวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่สายเซียนนะครับ เนี่ยผ่านแน่นอนนะครับไม่ แต่ผมไม่กล้าลองตีนะครับ แล้วใครที่ ได้พระจากผมไปแล้วนะครับ ผม เอาจริงๆนะผมไม่อยากจะ รับคืนนะครับ ถ้าท่านต้องดูให้ดีๆนะครับว่าอยากได้องค์ไหนนะครับ ต้องดูนะครับ ไม่พอเฮ้ย เลขห้าไหมนี่สองห้าเฮ้ยผมเห็นสองห้านะนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะหลวงปู่ท่านให้แล้วเนี่ยสองห้า ชุดนี้นะขอขอนะครับสองห้านะครับเนี่ยไหม เลขสองและเลขห้าชัดเจนเลยเว้ย นี่แคปเลยนะครับแคปภาพตัวนี้เลยสองกับห้านะ เราไปซื้อดูนะครับสองห้านะถ้า ถูกก็ดีใจด้วยครับแต่ว่าไม่ถูกก็อย่ามาโทษผมนะครับ ดีเลยนะครับ เห็นไหม รูหลุมเทพอะไรที่เขาเรียกกันนะ ตอนนี้สายวิทยาศาสตร์มาแรงนะครับสายวิทยาศาสตร์มาแรงมากนะครับ ที่อธิบายได้นะครับอธิบายได้ว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะครับก็ ก็ดูๆนะครับคนจีนเขาก็เข้ามาศึกษาสายวิทยาศาสตร์กันหมดแล้วนะครับ ต่างชาตินะครับ สายเซียนนะขายพระจะไม่ได้แล้วตอนนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะจะไม่ได้แต่ไม่ได้แล้วผมว่า นี่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ นี่เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียตังค์นะครับกดติดตามผมนะครับ นี่แหละครับให้กำลังใจกันให้ ที่ทำคลิปให้ดูนะครับทำคลิปก็เหนื่อยนะครับไม่ใช่ต้องมีเวลาอีกด้วยนะครับ ผมก็อยากจะเผยแผ่ บารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเพราะว่าศรัทธามากนะครับ นี่เลยนะครับก็ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆคนไทยนะครับด้วยกันนะครับรักกันเยอะๆนะครับแล้วก็ ให้มีทุกคนนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่ พระสมเด็จที่ทรงคุณค่ามากนะครับแล้วก็ พุทธคุณแรงสูงมากนะครับก็ยังไงก็ ไปหาไว้ไวๆนะครับก่อนจะพระจะหายไปจากเมืองไทยหมดนะครับไปอยู่เมืองจีนกันหมดนะ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้ มารับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงรวยๆสวัสดีครับ